คอมเมนต์อาเซียนเมื่อประเทศกัมพูชาได้ประกาศรายชื่อนักฟุตบอลเพื่อเข้าแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2024 ที่จะถึงนี้ แต่ที่น่าสังเกตนั่นก็คือมีผู้เล่นโอนสัญชาติถึง 6 คนด้วยกันที่รวมไว้ในผู้เล่นชุดนี้ เช่น ยูได โอกาวะ จากทีมสโมสรพนมเปญขาว ฮิคารุ มิซุโนะ จากสโมสรเปลาคานลิส ทากากิ โอเซ จากพนมเปญขาว คูลิบาลี อับเดลคาเดอร์ จากทีม ISI ดังกอเซนเซ และทาลาฟาเอล อันเดส เนียโต ลอนดอน จากพนมเปญขาว และสุดท้ายมูฮัมเหม็ด ฟาอิสคาจากวิสาขะ ด้วยรายชื่อกำลังเสริมที่โอนสัญชาตินี้ทำให้กัมพูชาตั้งเป้าที่จะสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราลองไปฟังตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันเลยดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์แรกเชื่อฉันเถอะว่านั่นคือดวงตาของญี่ปุ่นคนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาจะชนะเวียดนามคนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาสุดยอดเรามาแสดงพลังและจิตวิญญาณใหม่ของฟุตบอลกัมพูชากันเถอะขอให้โชคดีนะเพื่อนคนนี้น่าจะเป็นคนอินโดนีเซียนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับอินโดนีเซียเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติอาเซียนคนนี้เป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับขอบคุณชาวอินโดนีเซียที่อวยพรประเทศของฉันคนนี้เป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาจะเอาชนะทีมเล็กๆอย่างมาเลเซียและเวียดนามคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาและอินโดนีเซียเป็นเหมือนพี่น้องกันคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอินโดนีเซียสำหรับการสนับสนุนกัมพูชาคนนี้น่าจะเป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับรัฐกัมพูชาไม่เคยดูถูกอินโดนีเซียพวกเขาสนับสนุนเรามาโดยตลอดคนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับประเทศอื่นก็ทำได้กัมพูชาก็ทำได้คนนี้เป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับถึงเวลาของกัมพูชาแล้วไปกันเถอะกัมพูชาต่อสู้กับมาเลเซียและเวียดนามคนนี้เป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาที่ยิ่งใหญ่สู้ต่อไปคนนี้เป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเราสนับสนุนอินโดนีเซียในฟุตบอลโลก 2026 ขอส่งความปรารถนาดีคนนี้เป็นคนกัมพูชานะครับคอมเมนต์ต่อมาครับโอนสัญชาติหรือจ้างเหมือนการแข่งขันซีเกมคนนี้เป็นคนไทยนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับรอบชิงชนะเลิศกัมพูชาพบอินโดนีเซียคนนี้น่าจะเป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับอยากเจอทีมชาติไทยสู้ต่อไปเด็กๆคนนี้เป็นคนเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาพร้อมเป็นแชมป์อาเซียนครับคนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับขอแสดงความยินดีคนนี้เป็นคนฟิลิปปินส์นะครับคอมเมนต์ต่อมาครับการแปลงสัญชาติเป็นวิธียกระดับทีมชาติและการพัฒนานักเตะท้องถิ่นยังคงมีความสำคัญ เพื่อให้มีความต่อเนื่องในการรับความรู้จากนักเตะเหล่านี้ ยินดีด้วยกัมพูชา ฉันหวังว่าทีมชาติของคุณจะพูดคุยกันมากมาย ในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน 2024 คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมชาติญี่ปุ่นและแอฟริกา คนนี้เป็นคนเขมรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เสื้อทีมยังก๊อปปี้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียน ที่พวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติกัมพูชา เพื่อส่งเข้าแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ